แคนกันเลย เราไม่มีคลิปอะไรจะลงนะคะ แคนเราก็คือแคน เอ็ม พี พิม แคนเราเลเวลสามค่ะ มีคนอยู่ในแคน ยี่สิบแปดทับสามสิบ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรา อันนี้เปา อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่รู้จักค่ะ อันนี้เกาหลี อันนี้สตางค์ อันนี้ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ต้น อันนี้ผักบุ้ง อันนี้อุ๊บอิบ อันนี้ไอคิว อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ใบเตย ไม่รู้ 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 อันนี้โบนัส อันนี้ไม่รู้ค่ะ แต่เข้ามานานแล้วนะ ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ก็คือเป็นคนที่เราชอบเล่นด้วย แต่เราจำชื่อไม่ได้ <coughs> อันนี้คือเป๊ะค่ะ อันนี้เข้ามานานแล้ว อันนี้ก็เข้ามานานแล้ว แต่ยังไม่รู้ชื่อ ไม่แน่ใจ อันนี้ก็คือน้ำตาลนะคะ ไม่จำไม่ได้อะเขาเปลี่ยนชื่อบ่อย แล้วเขาจำไม่ได้สักคนเลย ก็คือเขาไม่มาแนะนำตัวนั่นเอง ส่วนอันดับแคนที่สูงสุดของเราก็คือ หกร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แคนเรานะคะ ใครเข้ามาก็ให้เปลี่ยนชื่อด้วยค่ะ คลิปนี้ฝากไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย